นี่ทางคอนกรีตเข้าป่าประเทศไทยนี่อยู่บนภูเขานะบาโบอยู่บนภูเขาเนี่ยภูเขาน่าจะเป็นภูเขาสามชั้นนะฮะตามที่ มีเอ่อ คนไทยบอกนะอ้าวเนี่ยมาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นภูเขาป่าโอ้โห โอ้ยขอจอดตรงนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยอะไรอีนี้อ่ะลงไปบนก่อน โพดโพอีตัวเนี่ย อ๋อ ถนนหนทางขึ้นภูเขาประเทศไทยพี่น้องเลยนะครับเบิ้งเอาเนี่ยนะฮะเบิ้งเอาที่พี่น้องเลยนะครับเบิ้งเอานี่ของแท้เลยโอ้โหทางขึ้นภูเขาประเทศไทยอ๋อ โอ้ไม่อยากจะชื่อไม่อยากจะเสื้อก็ต้องเสื้อนะท่านผู้ชมนะฮะไม่อยากจะเสื้อก็ต้องเสื้อเนี่ยเอา ไปเบิ้งกันเด้ว่าจะขนาดไหนนะฮะ อ๋อ โธ่อีพออีแม่เอ๋ยนะฮะ นี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะฮะเข้ามาในป่าเสาไฟฟ้านี่ฮะนี่แหละ ประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างต้องแบบนี้นะท่านผู้ชมครับนี่และฝั่งซ้ายมือบ่าวโบ้เนี่ยก็จะมีเหมือนเส้นทางที่กำลัง อ่าเหมือนจะเข้าไปในไปบ้านเนาะหรือว่าไร่สวนกันแล้วกันฝั่งขวามือก็มีนะท่านผู้ชมครับนี่ เอาเข้าไปเบิ้งข้างในว่าจะเป็น แบบไหนก็ลองเบิ้งลองเบิ้ง อ๋อ โอ้โห ทางเข้าป่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ขนาดนี้เลยบอขนาดนี้เลยบอพี่น้องเอ๋ย โอ้ยบ่อยากเสือ ห่วยบ่อยากเสือก็ต้องเสือได้นะพี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นเฮ็ดขนาดนี้ป้า โธ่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  โอ้ ขนาดนี้เลยบ่นี่ฮะบ่าวแจ๊บบ่าวโตดเอ้ยมาเบิ่งนำบ่าวโบเด้อประเทศไทยประเทศป้าโธ่ โอ้โห บอกเลยครับเลยว่าสุดยอดสุดยอดแห้งนะฮะ สุดยอดประเทศไทยนะฮะเบิ้งเอานี่ครับ เพิ่นพัฒนาอย่างจริงใจเพิ่นพัฒนาอย่างทั่วถึงนะฮะแม้แต่ทางขึ้นป่าขึ้นภูเขาเพิ่น โอ้ ป้าโธ่ บ่าวโบถามนะถามชาวบ้านเพิ่นว่าพื้นที่แห่งนี้นะมันเป็นภูเขานะ บ่าวโบก็เลยถามต่อว่าแล้วมีชื่อภูเขาบ่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเป็นภูเขาสามชั้นเนาะ โหฟังนี่ก็มีพี่น้องเอ้ย อ้าว ไปฟังนี้ก่อนกันแล้วกันไปพิสูจน์ก่อนกันแล้วกัน โอ้ยทางขึ้นภูเขาพี่น้องเอ้ยประเทศไทยเบิ่งเอาเนี่ยฮะ นี่แหละคือคือการพัฒนาเนี่ยคือการพัฒนาอย่างจริงใจการพัฒนาอย่างทั่วถึงการพัฒนาที่เห็นได้ว่า เอาใจนะเอาใจนะฮะทำอย่างจริงใจพัฒนาอย่างจริงใจเพื่อคนไทยเนี่ยคนไทยไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะฮะคนที่อยู่ตามบ้านนอกชนบทของประเทศไทยได้ถนนดีเมื่อถนนดีนะท่านผู้ชมครับสิ่งดีๆก็จะตามมาไม่ว่าจะเป็นความเจริญนะฮะหรือว่า อ่า สถานที่นะครับว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะหมู่บ้านหรือว่า อ่าบ้านพักนะฮะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนหน้าว่านะฮะว่า ถนนดีไปถึงไหนความเจริญก็จะตามมาเนาะท่านผู้ชมครับถนนนำพาความเจริญ ไปหานั่นเอง โอ้โหโหโห อ๋อพี่น้องเอ้ย ควานนะ โอ้โหโห ไปเรื่อยๆก็ยิ่งเห็นเนี่ยบอสเซียกับบังมาโบนะเดี๋ยวจะมาหาบาบาโบเว้านะฮะนี่เนี่ยนี่ทางคอนกรีตเข้าป่าประเทศไทยนี่อยู่บนภูเขานะบาโบอยู่บนภูเขาเนี่ยภูเขาน่าจะเป็นภูเขาสามชั้นนะฮะตามที่ มีเอ่อ คนไทยบอกนะอ้าวเนี่ยมาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ เนี่ยนี่นี่คือทางของป่านะเนี่ย นี่คือทางเข้าป่านี่คือรอยต่อเนี่ยรอยต่อของ ถนนคอนกรีตนะฮะเดี๋ยวบาโบจะขออนุญาต ออกไปด้านนอกนะครับเพื่อจะ ตามหาถนนที่สวยงามนะครับ โอ้ย ยังไงบาวตุนกับบาวเจ็บแล้วมาเห็นเด้ เห็นบ่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมบ่าวหมูโซลาเสียงแค่เล่าเนี่ยพาท่านผู้ชมมาเบิ่งสิ่งที่บอกไว้เลยว่า ตื่นเต้นสำหรับตัวเองเนี่ยเพราะว่าอีกอย่างพี่น้องเนี่ยถนนคอนกรีตเนี่ยถนนคอนกรีตขึ้นภูเขาเนี่ยตอนนี้บ่าวอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีเห็นแล้วเป็นยังไงท่านผู้ชมเห็นแล้วคิดยังออกบ่อเนี่ยฮะคิดยังได้บ่เนี่ยฮะส่วนตัวบ่าวคิดได้แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้แน่นอนเนาะพี่น้องเพราะว่าจังไหนเอาที่แท้เพิ่นเอาปูนขึ้นมาสร้างเนี่ยเพิ่นเอางบประมาณมาเฮ็ดเนี่ยหลายล้านบาทได้พี่น้องเอ้ยนะฮะบ่ว่าจะเป็น ไฟฟ้ามีพร้อมนะฮะพื้นที่ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้คือพื้นที่ภูเขาและเป็นพื้นที่สปกนะสปกคนไทยมันจะเอิ่นว่าจะไดเนาะอาจจะเป็นสปกพื้นที่ในการทำกินหรือว่าปฏิรูปอย่างสักอย่างนี่แหละบ่ก็บ่แน่ใจนะฮะ ถือว่ามื้อนี้มาเรียนรู้มาเบิ่งมาเห็นแล้วก็มาสัมผัสโดยตัวเองสิ่งไหนที่บาวโบเองเห็นแล้วก็ อยากจะถ่ายทอดนำเรื่องราวนี่มาให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมนำบาวโบนำนี่คือของจริงนี่คือของแท้นี่คือประเทศไทยพี่น้องแต่สิ่งที่บาวโบสงสัยไฟนะไฟมีแหละนะและน้ำนะเพิ่นใส่น้ำจากใสพี่น้องนะฮะเบิ่งน้ำบาวโบเด้อนะครับว่าเพิ่นใส่น้ำจากใส โอ้โห นี่ลงมาตรงนี้นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยมีแค่นี้บาวโบนะฮะมีหลายเลยมีหลายเลย อ้าวยาวต่อไปยาวต่อไปเนี่ยป๊าด ถนนแบบนี้ในเมืองคักๆเลยนะในเมืองคักๆเลยถนนแบบนี้ป๊าดหุ่นนะลงภูเขา โอ้ยท่านผู้ชมเอ๋ยเนี่ยเบิ้งในขนาดนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะว่ามันเป็นของจริงเนี่ยฝากคลิปวิดีโอนี้ไปทางบ้านบาโบกันแล้วกันพี่น้องเฮาที่อยู่ฝั่งลาวเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่ได้เห็นและก็สัมผัสน้ำบาโบว่านี่คือของจริงนี่คือถนนหนทางขึ้นภูเขาของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะเป็นถนนที่บอกเลยว่าเทคอนกรีตอย่างดีนะฮะนี่ขับรถไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพลิดเพลินนะเพลิดเพลินได้เห็นได้สัมผัสแล้วก็บอกเลยว่า ชวนให้ค้นหาชวนให้อยากจะลุ้นอยากจะไปดูอยากจะไปสัมผัสตลอดเลยนะฮะนี่แหละของแท้เนี่ยสำหรับท่านใดที่บอกว่าประเทศไทยบ่เจริญนะฮะเบิ่งเอาเบิ่งเอาเนี่ยสำหรับท่านใดที่บอกว่าประเทศไทยไม่เจริญดูเอาไว้นะฮะดูไว้ให้เต็มตานะนี่คือทางเข้าป่าทางเข้าป่าเข้าภูเขาเลยนะท่านผู้ชมครับเนี่ยเนี่ยเสาไฟฟ้านะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห นะฮะ เนี่ย ป้าโถ โอ้โห โอ้ยพออีแม่เอ๋ยเนี่ยประเทศไทยเบิ่งเอาเด้อนะครับเบิ่งเอาเด้อเนี่ยถ้าบ้านบาโบมีแบบนี้นะผมก็เรียกว่าบ้านนี่เต็มของข้างทางเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพื้นที่ในป่าเนี่ยไผก็บ่อยากไปอยู่เพราะทางบ่ดีถนนบ่ดีแต่เมื่อเห็นถนนดีขนาดนี้แล้วไผสีบ่อยากมาไผสีบ่อยากอยู่อยากยกถนนเส้นนี้ไปไปบ้านบาโบเด้เอาไว้บนภูเขาเนาะคุณคอนกรีตอย่างดีครับอย่างแน่นหนาไปอย่างสุดยอดเลยนะพี่น้องสุดยอดอีนะบอกกันเลยสุดยอดแห้งนี่ โอ้โห สิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ยสิ่งตัวเองได้สัมผัสนะบอกเลยว่าของจริงของแท้ อ้าว นี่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  ขึ้นภูเขามาตรงเนี้ย โอ้โห ยิ่งขึ้นมายิ่งเห็นนะฮะ โอ้โห ป้า โ ป้าโอีพออีเมียเอ้ยนะฮะ ป้า โอ้สุดยอดแห้ง สุดยอดอีนี้ขอบอกสุดยอดแห้งนะฮะ ตาบ่อยากเสือสายตานะฮะบาโบหนุ่มล่าบาโบเนี่ยบ่อยากเสือสายตาว่าจะเห็นสิ่งนี้เนี่ยและมุมนี้มองออกไปจะเห็นธรรมธรรมชาติเนี่ยบอกเลยว่า อุดมสมบูรณ์อย่างมากเลยครับท่านผู้ชมครับ อ๋อมุมนี้ป้าโธ เป็นภูเขาเนี่ย และสิ่งที่บาโบเองเห็นอยู่สิ่งหนึ่งเนี่ยฝั่งนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะครับว่า ว่าจะมีสิ่งใดที่น่าตื่นเต้น และตอนนี้บาโบขึ้นมาบนภูเขาเนี่ยฮะ และสิ่งที่บาโบเองเห็นแล้วก็ชื่อว่าชอบแล้วก็แปลกใจ ดินภูเขานี้ถือว่าดินดีแล้วก็ดินแน่นนะครับ เอาและสิ่งที่เห็นในฝั่งนี้คือ จะมีเหมือนกองดินนะครับ กองดินที่ เหมือนมีการขุดนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ นี่นะดินด้านขวามือบ่าวโบ้นะครับ คือดินที่บอกก็เลยว่า เดี๋ยวลงไปดูก่อนนะ